สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่องเกียวโตซีรีส์วันนี้เกียวโตก็จะมา spoil ซีรีส์จีนเรื่อง Just Love ตอนเดียวจบให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการ spoil กันได้เลยนะคะเปิดเรื่องมาที่งานแฟชั่นโชว์แห่งหนึ่งมีนางแบบและนายแบบร่วมเดินโชว์อยู่มากมายประธานเม่าหรานนายเอกของเรื่องเธอเป็นสาวรุ่นใหม่ไฟแรงต้องการหาหนุ่มหล่อและโสดมาเป็นคู่หมั้นของเธอพนักงานเข้ามารายงานว่าจากการตรวจสอบพบว่าฮัวจินหยานพระเอกของเรื่องเขาเป็นนายแบบที่ยังโสดถ่อมตัวนิสัยอ่อนโยนและเชื่อฟังมากแถมมีประวัติดีด้วยนางเอกเห็นรูปร่างและหุ่นก็คิดว่าคนนี้ล่ะเธอจึงวางแผนบางอย่างกับเลขาเมื่อพระเอกขับรถคู่ใจมานางเอกก็เตรียมตัวเป็นอย่างดีเธอทำทีวิ่งหนีและร้องเรียกให้คนช่วยในขณะที่พระเอกก็กำลังขับรถผ่านมาพอดีนางเอกวิ่งหนีจนเธอสะดุดล้มคนร้ายจะเข้ามาหยุมหัวนางเอกแต่พระเอกก็ขับรถมาและขวางไว้เขาช่วยจัดการกับพวกคนร้ายพระเอกต่อสู้ได้ยังอยู่หมัดจากนั้นเขาก็เข้ามาหานางเอกเมื่อเขาถอดหมวกออกนางเอกก็มองพระเอกไม่วางตาเพราะเขาหล่อมากพระเอกยื่นมือให้นางเอกคุณไม่เป็นไรใช่ไหมนางเอกจับมือพร้อมกับบอกเท้าของเธอเจ็บพระเอกเลยอุ้มนางเอกมานั่งรถนางเอกมองเขาไม่ละสายตาในขณะที่พระเอกกำลังจะใส่หมวกให้เมื่อพระเอกออกรถมานางเอกก็ค่อยๆเข้าไปกอดเอวเขาในที่สุดพระเอกก็ติดกับเธอแล้วแถมเขายังงานดีมากด้วยวันต่อมานางเอกก็มาทำงานเธอเป็นผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบเธออยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองมาโดยตลอดแต่กรรมการก็คัดค้านเพราะดูจากโครงสร้างปัจจุบันของบริษัทตอนนี้โครงการของนายเอกนั้นเสี่ยงเกินไป นายเอกต้องการสร้างแบรนด์เสื้อผ้าให้สำเร็จซึ่งเงื่อนไขที่เธอจะทำเรื่องนี้ให้เป็นไปได้คือนายเอกจะต้องแต่งงานแต่ตอนนี้นายเอกได้เป้าหมายสำคัญแล้วนายเอกมาทานข้าวกับลุงเขาก็เตือนนายเอกว่าโครงการที่นายเอกจะสร้างน่าจะไม่สามารถทำให้ผู้ถือหุ้นเห็นด้วยได้แต่พินัยกรรมของพ่อนายเอกเขียนไว้ว่าหากนายเอกแต่งงานท่านสามารถยกบริษัทให้นายเอกได้ลุงจึงแนะนำให้นายเอกแต่งงานกับเฟิงเฉิงลูกเลี้ยงของท่านเพราะทั้งสองคนรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กและเขาก็เป็นเด็กดีตั้งแต่ลุงรับเขามาเลี้ยงทุกคนก็เห็นเขามาตลอดว่าเป็นคนยังไงถ้านายเอกแต่งงานกับเขาลุงจะได้โล่งใจแต่นายเอกกลับบอกว่าเธอมีคู่มั่นแล้วก่อนจะส่งรูปของพระเอกให้ลุงดูเธอสัญญาว่าจะสร้างแบรนด์และทำให้บริษัทกลับมามีกำไรภายในสามเดือนลุงเลยขอให้นางเอกพาคู่มั่นมาเจอภายในหนึ่งอาทิตย์ย้อนกลับไปหลังจากที่พระเอกช่วยนางเอกไว้นางเอกก็พาเขามาที่บ้านเมื่อมาถึงก็ให้เขาถอดเสื้อเธอจะทายาให้เมื่อพระเอกถอดเสื้อออกนางเอกก็เห็นว่าเขาล่ำมากเธอเลือดกำเดาแทบไหลเธอเลือกคนไม่ผิดจริงๆนางเอกเข้าไปทายาให้ก็บ่นพึมพำทำไมเขาถึงได้งานดีขนาดนี้ล่ะนางเอกเผลอนวดพระเอกจนตัวเองเคลิ้มไปพระเอกถามว่านางเอกกำลังทำอะไรอยู่นางเอกตอบว่าเธอเห็นพระเอกงานดีหุ่นล่ำมากสนใจมาเป็นนายแบบที่บริษัทของเธอไหม พระเอกบอกว่าเขาไม่ต้องการและจับเสื้อมาใส่นายจับมือพระเอกเธอเห็นว่าข้อมือของเขาเจ็บเธอจะพันแผลให้นายเอกพันแผลไปแต่สายตาของเธอนั้นก็จ้องแต่ซิกแพคของพระเอกต้องรีบทำช้าๆจะได้มองนานๆจนผ้าพันแผลร่วงเธอสะดุดล้มพระเอกเลยคว้าร่างของนายเอกไว้ทำให้ร่างกายของทั้งคู่ปากันเข้าอย่างจังนายเอกคิดเขาหล่อมากเลยนะเนี่ยคืนนี้จะปล่อยให้เขาหนีไปไม่ได้เด็ดขาดเลยบอกพระเอกเราไปนอนกันเถอะนะพระเอกถึงกับตกใจ นายเอกอธิบายเขาคงขับรถกลับไม่ไหวนอนที่ห้องเธอก็ได้นะพระเอกต้องนางเอกแล้วบอกว่าได้สิเช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็มานั่งทานอาหารเช้าด้วยกันนายเอกมองพระเอกก็คิดเธอจะบอกพระเอกยังไงดีเพื่อให้เขาเซ็นสัญญาเป็นคู่หมั้นของเธออย่างเต็มใจแต่นายเอกและพระเอกก็ได้รับโทรศัพท์ด่วนทั้งคู่เลยขอตัวไปทำงานเมื่อลุกขึ้นพร้อมกันร่างกายของทั้งคู่ก็ปะกันเข้าอย่างจังพระเอกเลยให้นายเอกไปก่อนพระเอกนั่งรถโรลส์รอยมาที่บริษัทความจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นนายแบบแต่เป็นประธานบริษัทเฟยตู่พระเอกมาประชุมผู้ถือหุ้นเขาหงุดหงิดมากที่ตอนนี้บริษัทยังไม่มีกำไรกรรมการพยายามอธิบายว่าพระเอกเพิ่งกลับมาจีนตอนนี้มีหลายอย่างเปลี่ยนไป ด้านเฟิงเฉิงก็รีบเรียกนายเอกมาหาเพื่อถามว่าทำไมบริษัทเฟยตู่ถึงได้ยกเลิกสัญญาความร่วมมือกระทันหันนายเอกก็บอกว่าเธอไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันเขาเลยแนะนำบริษัทใหม่ให้กับนางเอกก่อนจะชวนนางเอกไปงานเลี้ยงและให้พาคู่มั่นไปด้วยเธอถึงกับหัวจะปวดเธอออกมาก็รีบโทรหาพระเอกแต่ก็ติดต่อไม่ได้นางเอกมาที่งานเลี้ยงเธอก็พยายามเจรจากับบริษัทอื่นแต่ลั่วหนานก็เข้ามาแซะได้ข่าวว่ามีคู่มั่นแล้วทำไมถึงได้ยืนอยู่คนเดียวล่ะนายเอกบอกคู่มั่นของเธอติดธุระเมื่อนายเอกเห็นพระเอกเดินมาก็รีบเย้ยหยันคนของเธอมาแล้วนายเอกรีบเดินจนสะดุดล้มจังหวะนั้นเองพระเอกก็มารับร่างของนายเอกไว้ทำให้ทั้งสองคนได้มองตากันพระเอกถามนางเอกเขามาสายไปหรือเปล่านายเอกบอกว่าเขามาได้ถูกเวลามากพระเอกรีบแนะนำตัวกับลั่วหนานว่าเขาคือคู่มั่นของนางเอกเฟิงเฉิงที่มองดูอยู่ก็ไม่พอใจ นายเอกชวนพระเอกดื่มแต่เขาก็บ่นเพราะนายเอกดื่มไปมากแล้วนายเอกอ้อนพระเอกแต่ทุกคนกำลังมองอยู่นะนายเอกเข้าไปกอดคอพระเอกแล้วจ้องหน้าคุณเป็นแฟนของฉันนะพระเอกดุคุณดื่มมากไปแล้วนะนายเอกคิดว่าเธอเคยเห็นพระเอกที่ไหนแต่ก็จำไม่ได้เลยเข้าไปจูบเขาเมื่อพระเอกเห็นเฟิงเฉิงเดินมาเลยจูบนายเอกยังดูดื่มทั้งคู่ยืนจูบกันอยู่นานแล้วพระเอกก็พานายเอกมานอนเขาประคองนายเอกลงเตียงแต่ร่างของทั้งคู่นั้นก็ดันล้มทับกันนายเอกจ้องหน้าพระเอกแล้วบอกคุณหนีฉันไปไม่พ้นแล้วนะพระเอกจะลุกออกไปนายเอกก็ดึงเขาลงมาเธอไม่อนุญาตให้เขาไปไหนทั้งนั้นพระเอกพยายามบอกว่านายเอกเมามากแล้วเขาขอตัวกลับก่อนแต่นายเอกก็ไม่ยอมเข้าไปเผด็จศึกพระเอกเธอจ้องหน้าและสัมผัสเขายังอ่อนโยนเธอต้องเคยเจอพระเอกมาก่อนแน่ๆนายเอกค่อยๆสัมผัสริมฝีปากของพระเอกจนเขาต้องกลืนน้ำลายนายเอกกำลังจะเข้าไปจูบเขาพระเอกก็เผลอเคลิ้มแต่เธอก็ดันหลับลงบนอกของเขา วันต่อมาพระเอกก็นั่งอ่านหนังสืออยู่เมื่อเห็นนางเอกเดินมาก็อ้อนขอน้ำดื่มนางเอกเอาน้ำให้ดื่มแต่พอดื่มเสร็จพระเอกก็ยื่นแก้วให้เธอเก็บทำเอานางเอกแอบเคืองนี่เธอไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็กของเขานะนางเอกเลยหาทางจัดการกับพระเอกเพราะสัญญาบ้าๆนั้นในขณะที่พระเอกมัวแต่อ่านหนังสือนางเอกก็เอาน้ำสาดใส่หน้าพระเอกแล้วรีบขอโทษเธอไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุพระเอกรีบลุกไปเป่าผมแต่ก็มีแป้งเต็มไปหมดทำให้เขาโกรธนางเอกมากย้อนกลับไปตอนเช้าเมื่อนางเอกตื่นขึ้นมาเห็นตัวเองนอนอยู่บนหน้าอกพระเอกก็บ่นที่เธอปล่อยตัวเองเมาแบบนี้ได้ยังไงกันนะเกือบเสร็จพระเอกแล้วเชียวนางเอกเลยรีบลุกขึ้นไปในขณะที่พระเอกก็สงสัยว่านางเอกกำลังทำอะไรอยู่เมื่อนางเอกเห็นพระเอกตื่นก็สะบัดผมโชว์หน้าสวยๆเธอหันหลังให้พระเอกพร้อมกับเชิญชวนขอให้เขาช่วยรูดซิปให้เธอหน่อยพระเอกเข้าไปรูดซิปเขาก็เผลอเห็นแผลบางอย่างที่หลังของนางเอกเธอหันมามองหน้าเขาและสัมผัสใบหน้าพระเอกอย่างอ่อนโยนไม่ต้องห่วงนะเรื่องเมื่อคืนเตรับผิดชอบเองพระเอกบอกจริงๆเมื่อคืนนางเอกไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะนางเอกปิดปากพระเอกตราบใดที่คุณสัญญาว่าจะเป็นคู่หมั้นของฉันเราสามารถทำสัญญากันได้เป็นระยะเวลาสามเดือนพระเอกรีบบอกว่าเขาไม่ต้องการนางเอกผลักพระเอกลงเตียงแล้วเข้าไปจ้องหน้านางเอกกำลังจะเข้าไปจูบพระเอกเลยขอจัดการบ้างเขาจับนางเอกไปชนกำแพงนางเอกห้ามพระเอกเขาเลยดึงนางเอกมากอดไว้ทำไมล่ะคุณไม่อยากให้ฉันเป็นคู่หมั้นของคุณหรอเขาเห็นด้วยกับสัญญานะต่อมานางเอกก็ได้รับโทรศัพท์ว่ามีคนแอบเข้าไปที่บริษัทเพื่อขโมยวิธีการผสมสีของโรงงานนางเอกจึงรีบมาตรวจสอบเธอเห็นชุดก็จำได้ว่าเป็นที่ไหนเลยตามคนร้ายมาเขาวิ่งหนีขึ้นไปบนดาดฟ้านางเอกขอให้เขาคืนวิธีการผสมสีของเธอมาแต่เขากลับทำร้ายนางเอกจังหวะนั้นเองพระเอกก็เข้ามาช่วยนางเอกไว้แล้วข้อมูลคืนจากคนร้ายแต่เมื่อนางเอกเอาแฟลชไดรฟ์มาเปิดก็พบว่าเป็นไวรัสที่สามารถดึงข้อมูลจากเครื่องของนางเอกไปได้พระเอกนั่งมองอยู่จึงอาสาช่วยนางเอกเพราะนางเอกต้องรีบมางานเลี้ยงของครอบครัวมามาถึงลุงก็ถามถึงคู่หมั้นคุณตังเลยบอกว่าบางทีพระเอกอาจไม่ใช่คู่หมั้นของนางเอกจริงๆก็ได้นะเขามีคนที่สามารถพิสูจน์เรื่องนี้ได้ขณะที่เขากำลังขึ้นมาพระเอกก็มาในลิฟต์พอดีเมื่อเขามาถึงก็บอกกับคุณจางว่าต้องขอโทษด้วยวันนั้นเขาจำคนผิดทำเอานางเอกถึงกับลองคุณจางเดินมาหยิบไวน์และใส่บางอย่างลงไปพระเอกมาเห็นก็สงสัยว่าเขาทำอะไรกับไวน์แก้วนั้นลุงอวยพรทุกคนแล้วดื่มฉลองด้วยกันคุณจางเอาไวน์มาให้นางเอกดื่มเพื่อเป็นการขอโทษที่เข้าใจเธอผิดขณะที่นางเอกจะดื่มไวน์แก้วนั้นพระเอกก็เปิดประตูเข้ามาเขาขอโทษที่มาช้านะเขาเป็นคู่หมั้นของนางเอกวันนี้นางเอกไม่สบายเดี๋ยวเขาจะดื่มไวน์แก้วนั้นแทนหลังจากที่พระเอกดื่มก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจริงๆเขาเลยรีบขอตัวออกไปพระเอกมาถึงก็รีบเปิดน้ำและถอดชุดออกตอนนี้เขาแทบทนไม่ไหวแล้วนางเอกเป็นห่วงเลยตามมาดูพระเอกว่าเขาโอเคไหมพระเอกขอให้นางเอกออกไป นางเอกเห็นเขาตัวร้อนมากก็คิดว่าไวน์น่าจะมีบางอย่างผิดปกติพระเอกบอกให้นางเอกรีบไปเขาไม่เป็นไรแล้วลงไปแช่น้ำแต่นางเอกก็รู้สึกว่าน้ำเย็นเกินไป เธอจะดึงเขาขึ้นมาพระเอกเลยดึงนางเอกลงมาในน้ำพระเอกไม่อาจต้านทานยาปลุกอารมณ์ได้อีกต่อไปเขาเข้าไปจ้องหน้านางเอกแล้วจูบเธออย่างดูดดื่มนางเอกเห็นซิกแพคแน่นๆของเขาก็ไม่อาจทนไหวเช่นกันพระเอกเข้าไปจูบนางเอกอย่างบ้าคลั่งราวกับคนของขาดมานานถึงแม้นางเอกจะขัดขืนแต่ก็ไม่สามารถต้านทานแรงของพระเอกได้ในที่สุดทั้งคู่ก็มีค่ำคืนที่เร่าร้อนด้วยกันพระเอกตื่นมาเห็นตัวเองไม่ได้ใส่เสื้อผ้าก็สงสัยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกับเขากันนะเลยนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่ทั้งสองคนมีค่ำคืนที่เร่าร้อนด้วยกันก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความฝันเมื่อนายเอกตื่นพระเอกก็เขินอายเขาขอโทษนายเอกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเขาจะรับผิดชอบนายเอกทุกอย่างนายเอกคิดโชคดีแล้วที่พระเอกจำไม่ได้เพราะหลังจากที่จูบกันพักใหญ่พระเอกก็รีบวิ่งหนีไปเขาไม่ได้ทำอะไรเธอด้วยซ้ำนายเอกเขาไปอ่อยพระเอกคุณจะรับผิดชอบฉันยังไงครั้งนี้คุณมาช่วยฉันไว้ฉันจะไม่เถียงคุณเมื่อนายเอกลุกออกไปเตียงของเธอก็ดันลื่นจนลื่นล้มลงมานอนในตักของพระเอกทำให้ทั้งสองคนเขินกันจนจะเครซี่หลังเลิกงานที่บริษัทก็มีฝนตกหนักเฟิงเฉิงกางร่มให้นายเอกและอาสาวไปส่งแต่นางเอกบอกว่าเดี๋ยวพระเอกมารับแล้วเขาก็มาจริงๆพระเอกโอบนางเอกในร่มด้วยความรักทำให้เขามองด้วยความไม่พอใจเมื่อมาถึงบ้านนางเอกก็ได้รับโทรศัพท์ว่าโกดังของเธอน้ำท่วมพระเอกถามนางเอกว่าจะไปไหนเธอรีบบอกว่ามีงานด่วนพระเอกพูดไปไม่ได้เขาหิวข้าวทำอาหารให้กินหน่อยพอนายเอกให้เขาสั่งอาหารพระเอกก็โยนสัญญาทาสที่นายเอกเซ็นมาต่อว่านายเอกบอกว่าเขาเอาแต่ใจเกินไปแล้วนะพระเอกเลยเอาสัญญามาขู่หากนายเอกปฏิเสธเรื่องนี้ต้องถูกเปิดเผยเธอเลยยอมไปทำอาหารให้เขาทานพระเอกเลยโทรหาเลขาให้ซื้อผ้าคุณภาพสูงให้แบรนด์นายเอกแทนของที่โกดังน้ำท่วมเมื่อนายเอกทำอาหารเสร็จก็เอามาให้พระเอกทานเขาเลยชวนให้นายเอกทานด้วยกันเธอบอกว่าเธอมีธุระด่วนแต่แล้วเลขาก็โทรมาบอกว่าบริษัทลูกเปลี่ยนใจแล้วอีกสองวันจะส่งผ้ามาให้นายเอกเลยนั่งกินคุกกี้กับพระเอกเมื่อเธอป้อนคุกกี้ให้ก็รู้สึกว่าเธอเคยเจอกับพระเอกจริงๆเมื่อถึงเวลานอนพระเอกก็กำลังจะถอดเสื้อแต่อยู่ดีๆไฟก็ดับและฟ้าร้องเสียงดังมากเขาได้ยินเสียงนายเอกกรีดร้องเลยรีบเข้าไปหานายเอกนั่งตกใจกลัวอยู่ที่มุมห้องพระเอกเข้ามากอดปลอบใจเขาอยู่ตรงนี้แล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงนายเอกเล่าว่าเธอไม่เคยเป็นมาก่อนจนกระทั่งเธอประสบอุบัติเหตุกับพ่อตอนมัธยมปลายพ่อกำลังจะขับรถชนใครบางคนหลังจากนั้นเธอก็สูญเสียความจำและมีอาการกลัวความมืดมากพระเอกให้นายเอกไปนอนพักแต่นายเอกก็จับมือเขาไว้และขอร้องว่าอย่าไปนะเธอกลัวความมืดพระเอกเลยสัญญาว่าเขาจะไม่ไปไหนเขาจะอุ้มนายเอกไปนอนทำให้นายเอกถึงขั้นไม่เป็นการทำงานมัวแต่คิดถึงพระเอกทั้งวันเขาส่งข้อความมาบอกนายเอกว่าวันนี้คงมีธุระต้องกลับดึกเมื่อเลขาเข้ามานายเอกก็ปรึกษาว่าเพื่อนของเธอคิดถึงผู้ชายคนนึงตลอดเวลาเลยแบบนี้แปลว่าอะไรเลขาแนะนำว่าเพื่อนนายเอกคงชอบผู้ชายคนนั้นเข้าแล้วส่วนพระเอกก็ยืนรอนายเอกกลับบ้านแต่พอนายเอกเดินเข้ามาก็แกล้งทำเป็นนั่งไม่สนใจ นายเอกถามไหนบอกว่าจะกลับดึกพระเอกอ้างว่าเขาทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยกลับเร็วนายเอกชวนพระเอกดูหนังแต่แทนที่จะเป็นหนังโรแมนติกนายเอกกลับนั่งวิจารณ์การแต่งตัวของนักแสดงว่ามันโป๊เกินไปแต่ดูไปดูมากลับกลายเป็นหนังสิบแปดบวกเพราะเลขาหยิบแฟลชไดรฟ์ให้ผิดอันเธอเลยชวนพระเอกปลดปล่อยความเครียดที่มีอยู่ในตัวเองนายเอกเลยมาเตรียมไวน์ให้พระเอกดื่มเพื่อให้เขาพูดความในใจออกมาเมื่อต่างคนต่างเมาก็สามารถสารภาพรักกันได้อย่างง่ายดายพระเอกนั่งสงสัยว่านายเอกกำลังทำอะไรอยู่นายเอกยกไวน์มาให้ดื่มแต่พระเอกกลับหยิบแก้วที่เป็นน้ำผลไม้ไปเธอเลยต้องจำใจดื่มไวน์แก้วนั้นแทนดื่มไปได้ไม่นานนายเอกก็เมามากเธอเข้าไปจ้องหน้าพระเอกแล้วบอกว่าคุณรู้ไหมว่าตัวเองน่ารำคาญมากเลยนะแต่เธอก็ไม่เคยเบื่อที่จะมองหน้าเขาเลยแล้วเขย่าใบหน้าพระเอกทำไมเขาถึงได้หล่อขนาดนี้ล่ะแล้วเข้าไปจูบพระเอกต่อมาเลยค่ะก็มารายงานพระเอกเกี่ยวกับหลักฐานบางอย่างของโรงงานที่เขาตรวจสอบได้เลยให้เลขาจับตาดูต่อไป นางเอกก็กำลังตรวจสอบบริษัทนั้นเหมือนกันเมื่อเธอกลับมาที่บ้านก็รีบถามพระเอกว่าเมื่อคืนเธอเมามากเลยใช่ไหมเธอทำอะไรลงไปบ้างพระเอกเลยเรียกนางเอกเข้ามาไกลๆแล้วดึงนางเอกมากอดมานี่สิเขาจะแสดงให้เธอดูเธอรู้ไหมว่าเธอน่ารำคาญมากเลยนะแต่เขาไม่เคยจะเบื่อมองหน้าเธอเลยเพราะเธอดูดีมากพร้อมกับเขย่าใบหน้าของนายเอกอย่างแรงเธอกระพริบตาให้เขานี่เขาเล่นจบแล้วหรอเธอนึกว่ามีต่อไม่ได้มีความรู้สึกให้กับเธอจริงๆใช่ไหมพระเอกอมยิ้มแล้วเดินออกไป นางเอกก็นอนไม่หลับนี่เธอชอบพระเอกเขาเราจริงๆหรอ ต่อมาเมื่อนายทำงานเลขาก็รายงานว่าสัญญากับบริษัทฟูมีปัญหาบางอย่างผิดปกตินายจึงรีบมาที่บริษัทก่อนที่ประธานตินจะเซ็นสัญญาระหว่างนั้นพระเอกก็เดินมาบอกให้ประธานตินยกเลิกสัญญากับบริษัทของนายเอกซะเขาตอบว่าพระเอกคุณเป็นใครทำไมถึงมาสั่งเขาพระเอกขู่ถ้าเขาไม่เชื่อเขาจะปล่อยข่าวเรื่องการฉ้อโกงของบริษัทฟูทำให้เขายอมตกลงเมื่อนายเอกเดินเข้ามาพระเอกก็บอกว่าประธานตินยังไม่ได้เซ็นสัญญาและจับมือพระนายเอกออกไปประธานตินเลยให้ผู้ช่วยตรวจสอบว่าพระเอกเป็นใครเลขามาถามนายเอกว่าเธอต้องการต่อสัญญารักกับพระเอกหรือเปล่าแต่เลขาบอกว่าเหลือเวลาอีกแค่สี่วันแล้วนะนายเอกเลยรีบให้เลขาต่อสัญญาทันทีทำเอาเลขาเศร้านี่นายเอกคงไม่ได้ชอบพระเอกเขาหรอกใช่ไหมนายเอกเขินเลยบอกว่าเธอแค่ใช้พระเอกมาปกป้องตัวเองผู้ถือหุ้นกลับมาที่บ้านนายเอกก็ถามพระเอกเดือนมีนาคมกำลังจะมาถึงแล้วมีแฟนหรือยังเขามีแผนทำอะไรต่อไปพระเอกบอกว่าเขายังไม่ได้คิดนายเอกบอกว่าเขาสามารถออกไปได้นะถ้าต้องการแต่เธอยังทำสิ่งที่ต้องการไม่สำเร็จเลยความจริงก็อยากให้เขาอยู่อีกครึ่งปีแต่พระเอกบอกว่าเขาไม่อยากต่อสัญญาเขาไม่อยากมีความสัมพันธ์ตามสัญญาอีกแล้วนายเอกถามว่าเขาหมายความว่ายังไงแต่พระเอกก็ไม่ยอมตอบแล้วเดินจากไปเธอจึงคิดแผนบางอย่างนายเอกคิดได้ก็เคาะนาฬิกาจนพังแล้วแกล้งเดินชนพระเอกจากนั้นก็แกล้งตกใจ นาฬิการุ่น Limited Edition ของเธอพังหมดแล้วพระเอกถามว่านายเอกต้องการอะไรนายเอกเสนอให้พระเอกทำงานบ้านสามเดือนเพื่อชดใช้พระเอกค่อยๆเดินไปหานางเอกแล้วต้อนจนเธอจนมุมแล้วเข้าไปจ้องหน้าแน่ใจหรอว่าเขาเป็นคนทำนางเอกวิ่งหนีไปแต่พระเอกก็จับร่างของนางเอกไว้แล้วเข้าไปมองหน้าเธอไม่วางตาต่อมาพระเอกมาสั่งให้เลขาหาโกดังให้บริษัทของนางเอกเก็บเสื้อผ้าใหม่ด้วยส่วนนางเอกนั้นก็ยังไม่เลิกวางแผนจะทำยังไงให้พระเอกต่อสัญญากับเธอดีจับเขาเผด็จศึกเลยดีไหมนะหรือว่าจะยั่วยวนเป็นเด็กน้อยของเขาเธอจินตนาการจนรับตัวเองไม่ได้แต่แล้วเฟิงเฉิงก็โทรหานางเอกบอกว่าเขารู้ความลับของนางเอกแล้วพรุ่งนี้ให้มาเจอเขาที่บริษัทเมื่อนางเอกมาถึงที่บริษัทพระเอกก็ยืนรออยู่เล่านาฬิกามาให้นางเอกเป็นของขวัญพระเอกใส่นาฬิกาให้นางเอกก็มองเขาด้วยความรักนางเอกเข้ามาถามเฟิงเฉิงว่าเขารู้อะไรเขาบอกว่านางเอกและพระเอกไม่ใช่คู่รักกันจริงๆเพราะคนรักกันไม่จำเป็นต้องมีสัญญาผูกมัดนางเอกก็ยอมรับเฟิงเฉิงบอกให้นางเอกเลิกกับพระเอกซะไม่อย่างนั้นสัญญาฉบับนี้จะอยู่ในมือของผู้ถือหุ้นทุกคนแล้วโครงการของนางเอกต้องพังทลายเธอเลยรับปากว่าจะเลิกกับพระเอกนางเอกเป็นห่วงพระเอกว่าจะโดนลุงจัดการเลยยกเลิกสัญญาพระเอกมาถามนางเอกเรื่องต่อสัญญาเธอรีบบอกว่ามันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วพระเอกเลยบอกว่าเขาต้องเดินทางไปปารีสคืนนี้นางเอกเดินผ่านหน้าพระเอกคืนนี้เธอมีประชุมสำคัญคงไม่ได้ไปส่งนะแต่แล้วเมื่อตกกลางคืนไฟก็ดับลงนางเอกกลัวมากแต่นาฬิกาที่พระเอกซื้อให้มีไฟทำให้นางเอกเศร้าและคิดถึงพระเอกมากเธอเดินออกมาเรียกเขาแต่ก็ไม่เจอใครเขาคงไปแล้วจริงๆไม่นานพระเอกก็เดินมาหานางเอกเขาเอากุญแจบ้านมาคืนให้แต่นางเอกกลับกอดพระเอกไว้และสารภาพว่าเธอชอบเขาตอนนี้เธออยากกอดเขาไว้ให้นานที่สุดเธอไม่อยากคิดถึงเขาช่วยอยู่ต่อหน่อยได้ไหมพระเอกร้องไห้นางเอกไม่ควรพูดแบบนั้นนะเธอขอโทษพระเอกจากนี้ไปเธอจะไม่รบกวนเขาอีกแล้วพระเอกเรียกนางเอกไว้เธอไม่ควรสารภาพรักกับเขาเป็นเขาต่างหากที่ควรสารภาพรักกับคุณฉันรักคุณนะแล้วเข้ามากอดนางเอกด้วยความรักต่อมาเมื่อพระเอกหลับอยู่นางเอกก็เข้ามามองหน้าและสัมผัสจมูกของเขาเบาๆนางเอกกำลังจะจูบพระเอกแต่ก็ต้องยั้งตัวเองไว้นี่เธอกำลังคิดอะไรอยู่จะรุกตลอดเวลาไม่ได้นะพระเอกลืมตาขึ้นมาก็ปาเข้ากับริมฝีปากของนางเอกเขาเลยดึงนางเอกมาจูบอย่างดุเดือดพระเอกและนางเอกสวีทกันมากนางเอกทำสเต็กไหม้ก็ร้องโวยวายพระเอกรีบเข้ามาดูและให้นางเอกใจเย็นๆค่อยๆทำก็ได้นะแต่นางเอกบอกว่านี่มันชิ้นสุดท้ายแล้วแล้วให้พระเอกดูในถังขยะนางเอกและพระเอกได้รับข้อความเกี่ยวกับบริษัทเลยรีบมาเลขาบอกว่าตอนนี้บริษัทฟูมีความเสี่ยงจะล้มละลายพระเอกบอกนางเอกว่ามีถ่ายแบบแต่เขาก็มาประชุมกับผู้ถือหุ้นเรื่องการเข้าซื้อกิจการบริษัทฟู นายเอกรู้ข่าวก็อยากรู้จักประธานคนนั้นเลยให้เลขาไปจัดการพระเอกส่งข้อความมาบอกนายเอกว่าเลิกงานแล้วเดี๋ยวเขาจะมารับตอนเดินด้วยกันนายเอกก็อ้อนขอจับมือพระเอกเลยดึงนายเอกมาแล้วเข้าไปจ้องหน้าแต่แล้วเฟิ่งเฉิงก็เอาเรื่องที่นายเอกกับพระเอกเป็นคู่รักปลอมๆมาคุยอีกรอบเธอเลยเล่าทุกอย่างให้พระเอกฟังแต่เธอจะไม่ยอมแพ้เรื่องพระเอกเด็ดขาดเธอจะแก้ไขมันพระเอกมองหน้านายเอกเรามาแต่งงานกันนะแม้ว่าความสัมพันธ์ตอนแรกจะเป็นเรื่องโกหกแต่การแต่งงานครั้งนี้จะเป็นเรื่องจริงนายเอกก็ตอบตกลงนายเอกมาลองชุดให้พระเอกดูพระเอกเห็นก็ชมว่าดูดีมากแต่นายเอกคิดว่าลูกไม้มันเยอะไปหน่อยนายเอกมาลองชุดใหม่ก็คิดถึงตอนที่พระเอกสารภาพรักและขอเธอแต่งงานทำให้นายเอกยิ้มออกมายังมีความสุขเธอออกมาให้พระเอกดูชุดอีกรอบมีความเป็นทางการขึ้นมาบ้างไหมพระเอกชมนายเอกใส่อะไรก็ดูดีเธอเลยใส่ชุดนี้แล้วนายเอกก็ใส่เนคไทให้พระเอกพอนายเอกมองตาพระเอกเครื่องพระเอกก็สตาร์ทติดขึ้นมาทันใดแต่นายเอกก็พยายามดึงสติขอผูกเนคไทให้พระเอกก่อนแล้วทั้งสองคนก็มาถ่ายรูปเพื่อจดทะเบียนสมรสกันนายเอกกลับมานั่งกอดพระเอกเธอมีความลับจะบอกเขาแล้วเขาไปจูบคอพระเอกเธอรักเขาพระเอกบอกว่าเขาได้ยินไม่ชัดขออีกรอบได้ไหมพระเอกเข้าไปจ้องหน้าแล้วเขาไปจูบนางเอกแต่โทรศัพท์ก็ขัดจังหวะลุงขอให้นางเอกไปที่ออฟฟิศทันทีเมื่อมาถึงลุงก็บอกให้นางเอกไปเจอประธานเจมเพื่อประชุมสำคัญพอตั้งแต่เขากลับมาก็ยังไม่ยอมปรากฏตัวเลยให้นางเอกใช้โอกาสนี้ดึงประธานเจมมาร่วมงานด้วยให้สำเร็จนางเอกได้รับเอกสารที่เฟิ่งเฉิงส่งมาขู่เรื่องของพระเอกและบอกว่าเขามีเรื่องปิดบังเธออยู่ทำให้นางเอกร้อนใจมากเพราะเธอติดต่อพระเอกไม่ได้เฟิ่งเฉิงเรียกพระเอกมาถามคุณคิดว่าโครงการเสื้อผ้ากับเขานายเอกจะเลือกใครพระเอกบอกว่านายเอกจะได้ทั้งสองอย่างอย่างแน่นอนมีเขาอยู่นายเอกไม่มีทางแพ้ นายเอกมานั่งรอประธานเต็มอยู่นานแต่เขาก็ไม่ออกมาพบเธอเลยขอตัวกลับและมาบอกกับลุงว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและพระเอกเป็นไปตามสัญญาเท่านั้นแต่ตอนนี้พวกเราสองคนรักกันจริงๆและจดทะเบียนแล้วลุงเลยให้นายเอกติดต่อประธานเต็มเพื่อให้เขามาร่วมโครงการให้ได้เธอเลยขอเวลาสามวันเลขาบอกนายเอกว่าที่อยู่ของประธานเต็มนั้นลึกลับมากไม่มีใครรู้ที่อยู่ของเขาและไม่มีใครเคยเห็นหน้าเขามาก่อนนายเอกเห็นว่าพระเอกเป็นนายแบบของบริษัทเลยถามว่ารู้จักกันไหมเขารีบบอกว่าไม่รู้แล้วเดินหนีไปขณะที่อยู่ด้วยกันนายเอกก็พยายามเอาใจพระเอกต้มโจ๊กมาให้กินนายเอกถามพระเอกว่าอร่อยไหมเขาเลยให้นายเอกลองชิมดูทำเอานายเอกอ้วกแทบพุงเมื่อวิธีนี้ไม่ได้ผลเลขาเลยแนะนำนายเอกให้ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนขณะที่พระเอกกำลังนอนอยู่นายเอกก็ย่องเข้ามาหาชุดนอนชุดนั้นพระเอกเลยรีบลุกและถามว่านายเอกกำลังหาอะไรอยู่พระเอกจึงหยิบชุดนอนไม่ได้นอนให้นายเอกเขินและบอกว่าเธอยังไม่พร้อมแล้วเดินออกไป ทิ้งให้พระเอก crazy อยู่คนเดียว วันต่อมาพระเอกมาทำงานพนักงานก็บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมารอพบเขา เมื่อพระเอกเดินเข้ามาก็ปาเข้ากับนางเอก พนักงานรีบบอกว่าประธานเจมส์คะผู้หญิงคนนี้มารอพบคุณตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนั้นพระเอกก็ตกใจมากแต่นางเอกกลับคิดว่าประธานเจมส์คือเลขาของเขา พระเอกเลยจัดการให้เป็นไปตามนั้น เลยแนะนำให้เขากับนางเอกรู้จักกันนางเอกแนะนำเกี่ยวกับโครงการของเธอ พระเอกก็ค่อยบอกผลลัพธ์ให้เลขาจนในที่สุดทั้งสองคนก็ตกลงร่วมมือกัน เมื่อนางเอกกลับไปเลขาก็ขอให้พระเอกเพิ่มเงินเดือนให้เพราะเขาแสดงได้เก่งมาก เลขาไม่เข้าใจเลยถามพระเอกว่าเขากับนางเอกแต่งงานกันแล้วทำไมยังปกปิดตัวตนอยู่ พระเอกบอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา เลขาเข้ามารายงานนางเอกว่าเธอบังเอิญเจอรูปของพระเอกกับผู้หญิงคนหนึ่งดูสนิทกันมากเลยแนะนำเทคนิคใหม่ให้กับนางเอก เมื่อนางเอกสระผมเสร็จก็เดินมาขอไดร์เป่าผมที่ห้องของพระเอก แต่พอหันไปเห็นซิกแพคของพระเอกเลือดกำเดานางเอกก็ไหลไม่หยุด เธอมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า เธอจินตนาการถึงตอนที่กำลังจะเริ่มทำศึกกันจนพระเอกถามว่าดูพอหรือยังนางเอกอายมากเลยรีบขอตัวออกไปนางเอกสับสนกับตัวเองทำไมจ้องหน้าอกพระเอกขนาดนั้นไม่สำรวมเลยนะ ใจหนึ่งก็คิดว่าทั้งสองคนแต่งงานกันแล้วแต่เผด็จศึกมันก็ไม่ผิดนะ พระเอกเดินเข้ามาหานางเอกคุณลืมเอาไดร์เป่าผมมาทำให้นางเอกตกใจมากพระเอกเป่าผมให้นางเอกด้วยความรักเขาเห็นแผลที่หลังของนางเอกก็คิดว่าเธอคงต้องเจ็บมากแน่ๆพระเอกนั่งลงแล้วบรรจงจูบแผลด้วยความรัก ต่อมานางเอกนั่งออกแบบร่างอยู่นานก็ยังไม่พอใจ พระเอกเอาชามาให้ดื่มและรวบผมให้ เขาเข้ามาเพิ่มไอเดียให้นางเอกว่ากระโปรงตัวนี้ควรยาวอีกนิดนึงนางเอกก็เห็นว่าไอเดียของเขาดีจริงๆ ทั้งสองคนยิ้มให้กันอย่างมีความสุขเฟิงเฉิงนัดลั่วหนานให้มาช่วยเหลือบางอย่าง ด้านพระเอกและนางเอกนั้นก็ยังสวีทหวานกันไม่หยุด โดยไม่รู้ว่าคนอื่นวางแผนอะไรกันบ้างนางเอกขึ้นมาแต่งหน้าทำผมแล้วใส่ชุดนอนไม่ได้นอน เธอคิดว่ามันสั้นเกินไปไหมนะ หรือว่าจะดึงเสื้อลงเพื่อให้เซ็กซี่อีกหน่อย แต่นางเอกก็ตัดสินใจเตรียมตัวให้เผด็จศึกกับพระเอกคืนนี้